ได้ซื้อ อ่า หาศูนย์ห่วยมันออกบนแล้วเจ้า แปดหาแปดหาสองบ่ ล่างน้ำออกหาศูนย์กูน่ะซื้อตัวหกศูนย์เอ้ยจังมา ห้องอยู่ผู้เดียว เบิดสิบแปดพันกีบ <laughs> เออออกเรียกมาอลี สบายดีทุกคน เอฟ ซี เอฟ ซี ถือกบอกเฮาเว้าอยู่ในคลิปตอนเฮาไปโม่บุญญาน้องแคทนะ สิบสองหาสองเก้าสองเฮาบอกนะแต่ว่าบ่พากันเขาเบิ่งเอง ใครเป็นคุณจิหลอนสู
ใจ
<coughs> สิใส่เบสบอลน่ะนะ ได้จักร้อย
โอ้ยที่โหลนี่เซ่มันลงไปบางหัก
ได้ร้อยหนึ่ง
<laughs> ได้ร้อยบ่ลูกบ่เออ
อีแล้วยังบ่มาบ้องผ้านี่บ่
เอามันบ่ได้ขึ้นมาเอาติ อ้าว อีแค่โทรแล้วกูกับ ไปหั่นน่ะ กูก็ไปอันบ้านยายแปรมาเช้าเนี่ย พากินเมื่อไหร่ กูรอมันลงมาเอา <coughs> พี่น้อง
กูถามว่าอีร้อยบ่ได้มาบ้องผ้านี่บ่
พี่น้องพอบ่ซื้อแน่นั่นแล้วบ่ซื้อเฮา โอ้คิวอลีซะพันลูกไผ่แล้วพอเป็นเหล่าว่าหยังก็เขากุมจนสินขาด เลขม้าค่ะจะบอกออกเลขม้าเนาะเลขม้าสิบเอ็ดหาเอ็ดเก้าเอ็ดกูก็บอกเลขอยู่
มาก็ซื้อทั้งมาทั้งมา
ยายแปรประมาณขี้เข็บตอดหัวมาคืนว่าหางบริพันธ์ เมื่อวานนี่ผัดขี้เข็บน่ะโดดลงใส่บ่าเขาในงานศพไอเตี้ยเนี่ย
อ้าวก็ย่อแน่นั่นแหล้วแม่ใหญ่อีนี่เนี่ยแม่คุณซื้อหมูหูสิบพันน่ะ
ลาย
บ่มันบ่ได้ถึงเลขหมู
อืมถือเลขไทยนี่มื้อนี่
อืมมันออกหยัง
แม่บักเทน
มันออกอันนี้นะ
เออ
บ่มื้อนั้นมันบ่ได้มันถึงห้าพันกีบ
<coughs> หาศูนย์ กูก็อัน ขึ้นปากซองไปเอาตู้แปลงเบิดสามร้อยซื้อเฮ็ดไข่มาป่น เฮ็ดไข่เถา อีร้อยหนึ่งขาวนะมั้งปานนี่ มึงหากะมาเนี่ย ใช้หน่วยออกผ้านะ บ่ใคร โอ้ย
ถ้าเราบอกกูบ่ผ่ากินเอากูถาม
ให้มันหน่วยหนึ่งบ้าง <laughs> โอ้ย
เอาให้อีแล้วมาผ่าบ่ช่องหน่วยให้แล้วบ่ได้จะมาเอาใหม่
มันอันนั้นแหละมีเนื้อนมีนานแหละ
อืม
แน่ โตแซงตัวห้าพามื้อน่ะแต่ว่า แน่ ไผกินบ่นี่ ผู้เจ้าเขา เออเออสิเอามือให้ร้อยพา มันกี่ขานขึ้นมาเอานะเทก็บอก เอออีร้อยขึ้นเอาเด้อแม่สิไปเลย เฮาบอกขึ้นมาเอาจ้อย สิใส่เบ็ดกบ ป้ายอดผักสไลด์นี่นะอีมึง แกงใส่เฮ็ดปวกเด้นะมึง สวัสดีป้าลุงนะลูก
ไปดี
สวัสดีนะแม่
เด็กออกนอกกัน
ฮะ
เด็กมาที่
ไปผีบ่
ก่อน
อ่ะ
คอยดูนี่
เอาอ่ะอ่ะถูหญ้าป้าลุง ถูกมึงดูฮะ
เด็กมาใจใจ
มาใกล้ๆโอ้ เอา เอาสบายดีป้าลุงสบายดีใกล้เลย
ใจ
เฮ้ยหนาหิม
เด็ก
เบิ้งมือมีแต่ขี้ดินนะมึงดูน่ะ
เด็กเข้ามาเด็ก
หืมเถาอย่าน้ำมาจับยุมหัวสบายดีละแม่เถาเถามาไก่เลย
บางครั้งเก่งกว่าไอ้ก้อนนั่น
ห้ามเก่งกว่าอากรนะฮะนะ
เด็ก ไอ้ไอ้จังง
เฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดสบายดีป้าลุง นั่นเด้ยั่วให้กูมาใกล้บ่บ่สบายดี
เห็นไหม
ตัวกูมึง ไปลงหาอีร้อยไป อีร้อยหนึ่งขาวสุกแล้วปะจัก
เด็กพี่ ฮะ
ไปบ่มาหาอีร้อยนะ
ไม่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 
ไม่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 
เจ้าไปไปช่วยร้อยกิโลไหม
ดูไหน
ไม่เด้อ
อืม
แน่นอนเอาลง
ก็หาศูนย์ก็มัน หาศูนย์น่ะล่าง
หาช่องน้ำบน
อืม เป็นหาสองสบอกเรื่องอีหยังนี่หักหักเลขมา ดีนะกูซื้อเบิดสิบแปดพันกีบ เบิดเท่าไรวะเกือบสามสิบบาทพี่น้องเอ้ย
หมดก็บ่ซื้อได้มา
โอ้ยดวงนี่แหละ ไม่อยากสิเว้ากับดวงวาสนา
บักด้านนั้นก็เลยมากระโหลกว่าจ้าที่พันจุ่มเบิดปีแล้วกูปี
โอ้
ของแม่บ่มักเด้
สบายดีเด้อพี่น้อง ไผบ่มักนะ
มันจะบักล้างลาย
อืม
อันนั้นเดี๋ยวได้กับจม
บักล้างลายบ่ตอนนั้นบ่ได้จุ่ม
อืม อืม
เบิ่งน้ำเรื่องกูคืนยังว่าเพิ่นนั่น
ลำเรื่องนะสาย
อ้าว เบิ่งน้ำเรื่องน้ำบักล้างลายน่ะ
เออ
ไปไป
คือใส่คำแท้
คงขึ้นมาจะคุดกิโล
จนสิหกโมง
จับบ่จับ
ไปใกล้มักจกเด้อเด้อมันบ่ได้ว่าลูกเด้อ
ไปไป
ยับออก
เอาแล้วมาหุบสิหัวมึงนะ
อาปาก
อืม
อาปาก
อืม
อาปาก
มึงเหียนขามึงต่อจัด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 ได้ ไปจะไป
ยับออกลูก
คิดควาย
อืม กล้วยบ้านแหมงบ่ สิงามปานนี่
เนี่ยใช้ภาวะโอ้
ควาย
กล้วยบ้านแหมงบ่กล้วยบันเฮ็ดนิ้วซี่
ว้าวอยู่แล้ว
ของบ่เป็นเด้ยกโป้ก็ยังหาก็เป็นนี่
มันอยู่ไหน
แท็กกล้วยพอ
ของ ของขับลงบ่เป็นเด้
ไปไปลงให้ร้อยไป
ไม่ คิดไปไหน
กูเอาเลยเด้อมักพร้าวมึงนี่เด้อ สองหน่วย คันอยากก็นำมากินไป มาแล้วแม่ พี่น้อง โอ้ยพ่อบังคับไปชี้สองสอบเช้านี่ ชี้น้ำพอต่อเป้เฮ้ย จักสอบ อ่าอันซูซี่มาวังหานะเมดแหละ
ทำไม เอามาดู
ดำดำว่าลีให้กูกินหน่อยเด้อข่าวท้องสอบข่าวกูเมดเลยนะเล่า โง่ไปเวียนมามายืมข่าวใจดำพี่น้อง
เอาสองสอบได้เอาไปซีเบิดพอแห้ง
เมื่อไหร่
มีแต่จงไว้ให้ไก่ให้แหละ
ล่าสุดพี่น้องเอ้ยข่าวเมื่อกินบานนี่เห็นได้ได้สะข่าวพะยังท่านมานซ้ำ
ไอ้อามัวไหนไป
ฮะ
พูดทำนี่แหละ
ฮะ
พ่อเนี่ย
เอามาข้าวก็มึงให้อีเลย
พ่อให้เอาบัวทำไม
ผู้ผู้ไปส่วนบักไข่มึงเอาใหม่อยู่บ้านผู้
ไม่
ไปสนามมากินมาไว้มา
มา
ยำมากิน ไป นำมา
ไปไหน
ลงไปกินกับอีลอยอยู่เทียงนามาเร็ว
เอากินพอแห้งในตู้เย็น
มา
เอากินพอแห้ง
ไป
ไป
กินหวังว่านี่ได้เนาะ
หัวรถ
เมื่อโลด ออกไปเมื่อโลด นานอีดำมึงดู ว่ามาใส่กระตารถไว้มันเอาออกเลยหน่วยหนึ่งนี่นะ เอามาให้อีลอยมึงมาเอากระเพาะใหม่เอามา
ยังไงบอส
ยังก็จอง
ข่อยบ่ให้เบิด
มึงดูใครเอาไปนะใคร ตะกี้แม่มึงเอ้ย มึงดูพี่น้องเอ้ยมันมาหยกอะไรจะหยกได้ มะพร้าวน้ำหอมอยู่ หนาเหล้าเจดำพี่น้องเท่าแม่ปลูก
แม่บ่ได้ไปไหนนะเฮ้ย
เอามาเอามาเอามาสิมาให้ลอยนี่ แล้วกันสวย หายหน่วยเดียว บรรยากาศดีดีพี่น้องก็ยำคำคำ ภูหมักพางนะเต็มต้นอยู่พี่น้อง เอา บ่ยอมเอามามาใส่กระตารถนี่มา ไม่ไม่ อืมยอมละบาดนี้ <coughs> มันห้ามคือเอาถึงบ่บักสูงสูง สิเมื่อกินได้อีลอยบ่มาขึ้นรถ บ่เมื่อบ่
พุ่งจริง
ฮะ อีเกิ้งนะ อืมอีเกิ้งปุ่นปุ่นปุ่น เห็นเฉย
เด็กวัวไป
เออเออสิเมื่อแล้ว แทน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 พอมึง มาพาบักพร้าวให้กินหน่อย มาเร็วมาเร็ว มาพาบักพร้าวให้กินหน่อย เอาผ้าลงมาละ หิวเด้หิวเด้ พอปลาไก่ออกมาแต่บ้านอีหลาขึ้นไปเอาเสาเนี่ยบ่ขึ้น จักเขาเอามาจากหน่วยแล้วเขาจงให้ร้อยสองหน่วยนี่ มันมีซองแซงเหมือนบ่เอ้ย มันบ่เข้าแล้วก็ไปซื้อเอาใหม่ให้แนวสะอาดนะ เอาตู้อันนี้ไปแปลงพี่น้องเอ้ย ราคาสามร้อย
ตู้มันเปิดบ่ได้ ตอนอยู่ในร้านมันเปิดได้
สามร้อยบาท บ่ได้ก็เอาไปหาเราอีก บ่ได้เสียเสียเพิ่มอีก
เสียบบ่เขา
จะเปิดตัวใด เฮ้ย ตัวนี้บ่แม่นตีนี่นี่ <laughs> ผังเนื้อสุดนี่
มันบ่เข้าสนะซื่อๆ
หนึ่งข้าวสุกแล้วล่ะแม่จะขึ้นจีเฮ็ดป่น มาพาบักพร้าวให้กินหน่อย
เราเสียบเราเสียบมีเขาเนาะ
กะเขาหั่นแหละเอาไว้สำนีเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวกินบักพร้าวก่อน พร้าวเถาเมปลูกไว้นี่ เดี๋ยวกินซีใหม่ลายมือ